ยิ้มและพลอยใช้เซรั่มวอร์ด้า
โสมแดงลบฝ้านำเข้าจากเกาหลี
เมื่อก่อนยิ้มเองก็มีปัญหาผิวหน้ามาเยอะมาก ยิ้มจึงได้พัฒนาเซรั่มวอร์ด้าที่เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของฝ้า ได้ใช้เซรั่มที่เห็นผลในเรื่องของฝ้าหน้าใสได้จริงค่ะ
พลอยก็เหมือนกันค่ะ มีฝ้ากระ ริ้วรอย หน้าโทรมหลังคลอด คุณแม่หลายคนที่มีลูกแล้ว น่าจะมีปัญหาเหมือนกันกับพลอยใช่ไหมคะ พลอยใช้เซรั่มวอร์ด้าโสมแดงลบฝ้านำเข้าจากเกาหลี ผลลัพธ์ดีมากเลยค่ะ ปาดปุ๊บ หน้าเด้ง เต่งตึง ลบฝ้า เห็นผลใน 7 วันค่ะ
เซรั่มวอร์ด้ายังได้เอกสิทธิ์โสมแดงจากเกาหลี หนึ่งเดียวในเมืองไทย และยังมี Samsung insurance การันตีสินค้าดี พรีเมียมนำเข้าจากเกาหลี
เซรั่มวอร์ด้าโสมแดงลบฝ้านำเข้าจากเกาหลี ใช้ดีจริง รู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ โปรโมชั่นวันนี้ซื้อ 1 แถม 2 ราคาเพียง 1,380 บาท ที่สำคัญใช้ได้นานถึง 3 เดือน